ครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ตลาด TOT นะครับตลาดนัดจักรยานนะครับ <coughs> เจ็บคอ ก็วันนี้ วันนี้จะมาหาชุดขับ XT เก้า Speed นะครับไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับหรือไม่เจอแล้วจะได้ตัวไหนยังไงราคาเท่าไหร่ยังไงก็ไปติดตามกันได้นะครับผมเดี๋ยวช่อง Khaopun Story ก็จะพาไปดูไปชมนะครับถ้าได้ราคาถูกก็จะจัดให้ผู้ชมผู้ฟังเลยนะครับผมเอามาใส่ของผมเมื่อเช้าชุดเกียร์พังครับเกียร์ตายครับเกียร์เสือเสือภูเขาตายตายย่างเขียดเลยครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปหา ชุดขับกันแล้วกันว่าจะเจอร้านไหนราคาเท่าไหร่ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ไปติดตามกันได้นะครับ
ตรงกลางๆอ่ะเออ
ที่ผ่านมาเมื่อเดือนเดือนก่อน ได้ได้ครับพี่
เดี๋ยวไปหาตามล่าหาชุดขับกันเลยครับ อ๋อ speed สี่ร้อยสิบ
กระเป๋าสามร้อยห้าสิบอันนั้นสี่ร้อยห้าสิบคู่ละแปดร้อยห้าสิบ
ตอนแรกเขากล่าวว่าเราจะแยก
เนี่ยรถสูงเท่าไหร่ โอ้โห ก่อนนะ
เป็นชิปเกอร์
ใช่ครับสบาย ได้เลย อยากจะถือนี้ไหมเวลาพับแล้วผมกลัวเดี๋ยวติดมันจะถูกเพราะแต่ผมถือพวกมันอย่างนี้มันจะ ธรรมดาเลย ไปไปนิดนึง ใช่นี่ไง ถ้าไม่เสริมแกนมันจะไม่แข็งแรงกว่าดูเสริมแกน จะแข็งแรงไง แล้วมันเบาแต่ถ้ารุ่นธรรมดาเนี่ย หนักหนาเนี่ย ทำให้หนาไปเหรอ
อ๋อส
สองสี่ศูนย์หนึ่ง
วันนี้ทั้งชุดเลยเหรอ
ตัวนี้สามร้อยแปด ใช่ครับ
อ๋อ เนี่ยครับ ถ้าเกิดไอ้พวกสายเนี้ยเอาไปใส่ เสือภูเขา มันต้องใช้แบบไหนยังไงครับ
เนี่ยเลยครับผม
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับแต่ทีนี้เป็นชุดเกียร์ใหม่หรือชุดเกียร์เก่าถ้าใหม่เนี่ยมันจะไม่ได้ให้สายไอ้สายเกียร์มาแต่นี่มีให้สายเบรกมาเพราะส่วนมากมันจะแถมมาให้แล้ว
อ๋อ ครับ
ไม่งั้นก็แยกซื้อเส้นละเนี่ยยี่สิบบาท
อ๋อ ยี่สิบบาท
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ชุดนี้เท่าไหร่ครับเฮียครับ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ
ตัดโซ่เหรอ อย่างเงี้ยเหรอ อันนี้มันมีดัดมีดัดลวด ลวดล้อได้
ชุดเกียร์ชุดเบรก
แต่มันจะแต่ว่าดีกว่าถ้าอันนี้ดีกว่าเพราะมีตัวกว่า
นี้ตัวอะไรอ่ะตัวใหญ่
ที่ร้อย
ได้เดี๋ยวดูก่อน
ครับผม
ยังไงผมต้องเอาแล้วว่า
อันนี้อันนี้แพง
ตัดทะลุไปแล้วขาด
ใช่ครับด้านหน้าแฮนด์ เจ็ดสิบบาท
ครับ
อะไรนะครับ ยังครับยังครับ
มีคู่อะไร
ไม่ได้เอามาครับ
คู่อะไร
มีใช่ไหม
ครับ
ขอบเหลืองมีไหม
ขอบนอกใช่ไหม
แก้ว
ครับ
ทริกทริก
แล้วแล้วมันแบบไหนอ่ะ
ถ้าเป็นล้วน
เป็นล้วน เท่าไหร่เท่าไหร่
เกือบพันนะครับ
ถ้าวันไหนว่าง
ของยี่ห้อ
วันนี้ว่างสิ
เลยไม่ได้เอา
ก็วันนี้ว่างก็เลยตามตุกมา
มือเบรกคู่เท่าไหร่ครับพี่
เป็นสี่ร้อยครับ
อ๋อ
ของใหม่นะ
ของใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ครบชุดก็ได้
นี่เกียรนอนอยู่
เออดีแล้วมาเนี่ยแหละ ดีแล้ว
มาควบคุมการเงินเข้าใจเปล่า
ไม่ใช่ มาเที่ยวเป็นเพื่อน
ปล่อยได้ นี่ไม่ได้
นี่ไม่ได้
ถ้าได้มาเดี๋ยวก็ซื้อข้าว
หยิบปุ๊บตีมือเลย
ได้มาก็ซื้อข้าวนี่นี่ไม่นี่ไม่ได้
ร้อยสี่นะพี่นะนะเดี๋ยวนะ
อัปเดต อัปเดตนะครับ
ไม่ต้องลองพูดอย่างนี้ก่อน แต่ถ้าไม่เอายาง อ่าเนี่ยมันจะเอ้ยลงมาแล้วอะไร ลองลองเล่น
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ เน้นอันนี้เรื่อย
มีสายให้ด้วย
ๆครับผม
คู่เท่าไหร่ครับพี่
สองร้อยฮะเป็นงานเก่าอาเซล่า
สองร้อย งานเก่า
ของอาเซล่า ใส่รถเบนชี่อิตาลีมาฮะ
อ๋อครับ
อ๋อมันงาน
ไม่มีขาย
ถ้าไปเอาไปใส่เอาไปใส่พวกเสือภูเขา
ใส่ได้หมดครับ
ได้หมดเลยเนาะ
มาตรฐานครับ
มาตรฐาน
ครับผม
สองร้อยใช่ไหมพี่พร้อมสาย
ใช่ใช่
อ๋อมีสายด้วย
มีสาย
งานเก่ามันไม่มีขายไงพี่
ครับ
มันไม่เหมือนงานใหม่ๆ หล่อไม่สวย
อืม ผมกำลังหาตัว shifter มัน shifter ของผมมันแปด speed ไงผมผมมันเสีย
อ๋อ
แล้วก็
ขายไปหมดแล้วพี่
ไม่งั้นมันถ้าเปลี่ยน shifter มันก็ต้อง
ใช่ใช่ เหลือแค่สับจานกับตีนผีเอง ขายไปหมดแล้ว
สับจานอันนี้มันสับจานกี่ speed พี่
แปด
แปดใช่ไหมอ๋อ
มากับเบนชีที่บอกเนี่ยแหละครับ
ครับอ๋อชุดกัน
ครับผม อันละร้อยเดียวครับ
พี่ไอตัวทั้งชุดเดี๋ยวนี้มันพอหาได้ไหมชุดชุดไอ เอ็ก ที นะครับชุดขับ
ช่วงนี้ของขาดเลยครับ
อ๋อ
หาไม่ได้
เก้าเก้า speed
โหปีลึกปีลึกต้องใช้เวลาหน่อยอะ
อ๋อต้องใช้เวลา
ใช่ใช่
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
พี่พี่ไปร้านพี่อาลีก็ได้ อยู่ตรงสุดสุดทางที่มีตัวทีอ่ะแล้วเลี้ยวซ้ายไปหน่อยแล้วอยู่ขวามือ แกจะขายอะไรเยอะๆอ่ะลองไปถามแกดูฮะ
อ๋อ ได้ครับขอบคุณครับพี่
ครับ เขาจะมี เอ็ก ที เก้า Speed อะไรของเขาอ่ะ ลองลองไปถาม
อ๋อขอบคุณครับ
ช้านะเดี๋ยวกูไปอยู่จริงๆ
พี่กระเป๋าใบเท่าไหร่